ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็ได้มีโอกาสเดินทางมาที่วัดพระใหญ่บัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็บริเวณวัดก็ค่อนข้างที่จะร่มรื่นและเย็นสวยงามมากค่ะก่อนจะไปชมบรรยากาศของวัดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่เราไปนะคะก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจแล้วก็สำหรับการติดตามการรับชมของทุกท่านที่ รับชมทางช่องมานะคะก็ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะไปชมบรรยากาศด้านในทางด้านหน้าฝั่ง เข้ามาซ้ายมือก็จะมีองค์นาคราชนะคะหนึ่งองค์อยู่ ก็ ค่ะฝั่งทางเข้าทางด้านซ้ายมือนะคะก็ จะเห็นองค์นาคราช หนึ่งเศียรหนึ่งองค์ก็จะเป็นนาคราชตระกูลสายลุงนะคะ ก็ทางด้านหน้าก็จะเป็นรูปปั้น เศียรของท่านก็ จะโผล่ ฝั่งซ้าย ก็มีที่ไหว้ก็ส่วนทางด้านของ หางท่านก็คือ จะ ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งโผล่ขึ้นมาก็จะเป็น ประติมากรรมที่อ่อนช้อยงดงามค่ะ แล้วเราก็จะมีองค์นาคราชอีกองค์หนึ่งที่สร้างอยู่กับสระอีกฝั่งหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะไปชมอันนี้ก็จะเป็นองค์นาคราชที่ องค์แรกที่เราจะเห็นเมื่อเข้ามาในวัด ก็สวยงามค่ะสำหรับท่านสายยานพญานาคที่ชื่นชอบในพญานาคก็แวะมาที่วัดมากราบไหว้องค์นาคราชได้นะคะ อ๋ออยากให้เป็นเก้าเซียน
ขอให้ มีโชคมีลาภก่อนสิ
เนื่องจากบารมีจะมีได้ทุกอย่างเลยเจ้าค่ะ
<laughs> เออใช่ไหม
เพราะว่าท่านรออยู่แล้ว
อืม
น้ำ
ยมพร แล้วก็
ก็
พื้นที่ที่จะทำจะอยู่กลางน้ำเลยเจ้าค่ะ
ตรงนั้นน่ะพี่จะทำตลาด โอ้โห
อาจารย์เราก็สัมผัสไว้
เดินไปแล้วนะ เดินดูก่อนก็ได้จ้ะเดินดู
องค์นาคานาคราชอยากได้แบบเก้าเสียนแล้วนะคะ
มาดูน้ำดูอะไร
พาท่านผู้ชมนะคะมาดู วัดพระ ใหญ่
รุ่งเรืองวัด
รุ่งเรืองค่ะเป็นพื้นที่อยู่ใน อำเภอบัวเชษนะคะอยู่ในส่วนของอำเภอเลยซึ่ง บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
มีองค์นาคราชด้วย
อากาศเย็นสบายแถมเป็นลมเย็นจากน้ำนะคะทิศทางของน้ำแบบจะเป็นฮวงจุ้ยที่ดีมากเลย แต่ก็เข้ามาก็คือจะมีพลังพิเศษมากเลยนะคะ
ค่ะคืออาจารย์สัมผัสได้ถึง
สัมผัสได้ค่ะ
องค์นาคราชใช่ไหมคะ
ตอนนี้องค์นาคราชท่านอยากได้เก้าเศียรและตำแหน่งของท่านนี่
ขนลุกเลยค่ะ
มีให้ชัดเจนว่าท่านอยากอยู่ตรงไหนด้วยนะคะ
เนี่ยลูกหลานพญานาคนะคะที่อยู่ใกล้ๆก็มากราบไหว้องค์ นาคราชเราได้ มีพระใหญ่คือบริเวณวัด
แต่ ตรงนี้ก็มีการเปิดบวงสรวงให้องค์พญานาคท่าน
มี
ได้ประทับอย่างเห็นชัดเจนว่าถ้าเกิดสร้างขึ้นมานี่จะเจริญมากเลยนะคะ
โอ้ค่ะคือ
มาขอพรได้นะคะลูกหลานพญานาคทุกคนเพราะว่าพลังเยอะมากจริง
อาจารย์โจสัมผัสถึงพลังได้เยอะมาก
ใช่ค่ะ
ก็ บริเวณวัดก็โอ้เป็นอ่างเก็บน้ำเนาะใหญ่
เป็นอ่างเก็บน้ำค่ะแล้วก็ความกว้างน้ำก็ยังอยู่เยอะดีมากเลยนะคะไม่แห้งนะคะทั้งปีเพราะว่าอาจารย์โจ้เคยขับรถผ่านแต่ไม่เคยเข้ามาอันนี้เป็นครั้งแรกเลยค่ะ เป็นครั้งแรกที่เข้ามาแต่ อากาศดีแล้วก็ทิวทัศน์ดีมากเลยค่ะ
เย็นมาก ก็จะไปดูนี่องค์นาคราชนะคะ ก็ ลำตัวยาวคดเคี้ยวลง เป็นสระ น้ำนะคะก็ ประติมากรรมค่อนข้างที่สวยงามอ่อนช้อย ร่มรื่นมากค่ะท่านผู้ชมอากาศเย็นมาก เพราะว่าติดกับแหล่งน้ำด้วยเราไปชมแหล่งน้ำกันค่ะ ก็จะเป็นสะพานน้อยๆข้าม มีสระอยู่ตรงกลาง มีชอบเวลาจะแบบรูปปั้นที่แบบ ลงไปในน้ำดูแบบ มีชีวิต ส่วนที่อยู่ใต้น้ำดูแบบมีชีวิต ก็จะลอด ใต้ท้องนาค สวยงามมากเลยค่ะ พญานาคตระกูลจะสวยมาก พ่อปู่ศรีสุโธไม่ตระกูลสีเขียวเนี่ย ในน้ำดูมีชีวิตมากเลยอ่ะ ดูเข้มขลังดี ก็เป็นองค์ มุจลินนาคราชมุจลินพญานาคนะคะ ลายท้องฟ้า สวยมาก งามอ่ะ เหมือนแผ่พังพานนะ โอ้มุจลิน ลม ค่ะท่านผู้ชมบรรยากาศที่วัดก็ร่มรื่นมากนะคะ เนี่ยแดดจัดแต่ว่าอากาศธรรมชาติเย็นมาก ก็คือจะติดเป็นแบบ ทางด้านนี้จะเป็นแบบอ่างเก็บน้ำเนาะ อากาศดีมากๆค่ะใครที่อยู่ใกล้หรือ ชื่นชอบในการพญานาคเนาะกราบมาไหว้ขอพรท่านแวะกราบไหว้ขอพร
สุดยอดสุดยอดค่ะ ยินดียินดีค่ะยินดียินดีแล้วก็รับฟังด้วย
บรรยากาศข้างหลังก็จะเป็นน้ำ
เป็นอ่างน้ำใหญ่ๆเลยนะคะ อยู่กลาง
เย็นตลอดเวลาเลยแม้แต่แบบแดดแต่ว่าอากาศเย็นดีมากค่ะทุกท่าน
อ๋อสาธุสาธุ อ้ยาปังปังปัง
ก็ถือเป็นวัดอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์นะคะที่น่าท่องเที่ยวมากค่ะ
จะไม่ได้ตื่นเต้นหลายแต่โอ้ แต่ละท่านนี่
มีองค์พระองค์ใหญ่ด้วยนะคะ
โอ้สาธุเฮงเฮง
ร่มเย็น
โอ้ย
พระทรงปางทรงเครื่อง ปางจักรพรรดิ
ปางจักรพรรดิเดี๋ยวเราจะ
ค่ะค่ะค่ะ
เราไปดูกันไหม
ไปชมพระกันนะคะพระใหญ่พิเศษเยอะนะคะท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
ก็อาจารย์โจรับรู้ได้รู้สึกคือเหมือนลักษณะคือจะแฝงแฝงแน่นๆหน้าอาจารย์เริ่มแดง
ใช่ค่ะ มีเจ้าพ่อด้วย
อันนี้คือ เจ้าพ่อรูปปั้น
เป็นเทพเจ้าของเมืองจีนนะคะ
ช่วยเหลือกันไป
เทพเจ้าของคนจีนน่าจะเป็น
ค่ะค่ะ
พระซกลกที่ว่า
ทุกคนมีสิทธิ์มีโอกาสจะเข้ามาแค่นั้นเอง
ให้รวยรวยรวยนะคะ
ฮกลกซิ่วอย่างนี้เลยนะ
อุ้ย
ค่ะ
จริงๆแล้วมุมนี้น่าจะเป็นพระแม่กวนอิมยืนด้วยเนาะ
เป็นไงคะอาจารย์
ลูกหลานคนจีนก็จะได้มาจะได้มีความประทับใจอย่างมาก
สุดยอดแล้วคุณหมอ
แล้วก็ตอกปลูกต้นกวนอิมเอาไว้นะคะเพื่อประดับท่านบูชาท่าน
ค่ะ
รอบหน้าจะเชิญคุณหมอขึ้นสัมภาษณ์ตรงเวทีเด้อ
นี่ค่ะพระองค์ใหญ่
คิดออกน่ะ
สัตว์ใหญ่ อันนี้ต้อง น่าจะ สร้างและฉลองเมื่อหลายปีผ่านมาแล้วนะคะ
เท่เลยเด้อ
ใหญ่โตมากเลย
ได้เบี้ยเยอะก็เชิญเหรอเนาะไม่เอาไม่ได้ก็ต้องเชิญ
ก็ประติมากรรมขององค์พระก็
นะ ใช่แล้วถ้าไป
แปลกตาดีนะคะ
พระปางจักรพรรดิ
ค่ะแสนสามค่ะเหมือนถ้าไป
ปางจักรพรรดิ
เชียงใหม่
สง่ามากค่ะก็ไม่ค่อยจะ
อ้ยา เอ้ย
ได้เห็นพระพุทธรูปปางนี้กันสักเท่าไหร่นะคะ
ถูกต้องค่ะ
โดยส่วนตัวก็ปางนี้เราจะ
ขอให้ได้เด้อจะได้ไปเที่ยวน้ำกัน
ไม่ค่อยได้เห็นกันฝั่งด้านข้างก็ จะมี
กุมารไข่
ไอ้ไข่วัดเจดีย์ด้วยนะคะนี่ก็ทางวัดน่าจะอัญเชิญมา ก็ มีชุดมาถวายก็น่าจะได้โชคลาภกัน
FC ชอบ
เนี่ยเป็นคาถาบูชาไอ้ไข่วัดเจดีย์นะคะ ก็เนี่ยถ้าท่านใดชื่นชอบใน กุมารไข่ก็ วัดแห่งนี้ก็มี
ขอ กุมารไข่ให้บูชา
กุมารไข่ให้เรามา ขอโชคลาภอาจารย์ทำไมธูปมันไม่ติดเลยใช่ไหม
ใช่ รกมากเลย
มาดูนะคะ นักเสี่ยงโชค ไม่ต้องไปไกลค่ะสุรินทร์ก็มี
นี่เลยเนาะ
ขออนุญาตนะคะ
เดือนหมายถึงคนที่เป็นเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งนะคะ แต่ก็ พื้นที่เนาะ
มีชุด เด็กมาถวายจะได้โชคลาภกัน ท่านผู้ชมคะจะให้อาจารย์โจ้
จากที่ ค่ะ
ขอโชคลาภให้
ก็จะ ขอบารมีจากองค์พระใหญ่ ที่เรามากราบไหว้และก็พ่อปู่ศรีสุโธนะคะณเมื่อลูกหลานมาถึงจุดนี้แล้ว ก็จะขอโชคลาภเพื่อจะให้ ลูกหลานทุกท่านได้มีโชคลาภเงินทองไหลเข้ามา ทำให้ทุกคนได้เกิดความสุขและความเจริญก็จะขอพรท่านให้โชคให้ลาภครั้งนี้ โอ้ ไม่ติดนะคะ
อยู่ทางนี้ก็จะมีธูปเสียงให้เราด้วย
ธูปเสียงของนี้ก็มีอยู่ประมาณไม่ถึง10 อันนะคะแต่ว่าขอให้เป็นธูปเสียงที่ให้โชคนะคะ
ค่ะขอให้เป็นธูปที่เหลืออยู่ที่เป็นโชคเป็นลาภให้ท่านผู้ชมนะคะ ให้อาจารย์โจ้เป็นคนสื่อสารแล้วก็ขอโชคลาภท่านให้ แฟนๆทุกท่านนะคะ จะนำตัว
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะด้วยอาณาผู้ฟังที่ของลูกหลานได้มากราบไหว้ในวันนี้ขอบุญบารมีที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านประทานมา ขอสิ่งนี้ลูกหลานได้มากราบแล้วก็ขอให้เป็นสิริมงคลกับลูกหลานทุกคนในการนี้ลูกหลานอำนาจบารมีทุกอย่างขอให้หลวงปู่ท่านประทานโชคลาภให้ด้วยสาธุ
สำนักงานทำไมไม่สมัครให้ศาลเลย
นี่ในนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเลือกกัน เป็นกลุ่มนี้นะคะ
ค่ะโอเคนะคะอาจารย์
นี่นะคะ
เป็นธูปไอ้ไข่
ก็ ขอปู่แล้ว
จะเอาอะไรอีก
ขอคุณไข่แล้วขอให้ได้
แล้วอยู่กับคุณแม่หนึ่งในไล่หนึ่งที่เป็นพลังศรัทธาเลยหนึ่งจับยัดใส่ให้แกไปไล่ต้องให้แกไปสมัครทำไม
ก็วัดพระใหญ่นี้ก็อยู่ในพื้นที่ที่ไม่ใหญ่เกินไปนะคะแล้วก็เดินทางมาง่ายสะดวกค่ะอยู่ในอำเภอบัวเชษนะคะ ก็บรรยากาศดีค่ะร่มเย็น กระทัดรัด แต่ว่าสัญจรมาง่ายค่ะไม่ใช้การสัญจรมาในอำเภอเลยนะคะแล้วก็
เดินทางค่อนข้างสะดวกมากนะคะ
ใช่สะดวกมากค่ะ
อยากกินข้าวด้วยวันไหนบอกมาเลย
ขอโชคลาภเงินทองเข้ามาให้ลูกหลานนะคะ
ไหนมีอยู่แถวๆบัวเชษใกล้ๆภูเขา
แล้ว
ค่ะก็จุดเดี๋ยวเราก็จะมารอลุ้นตัวเลข
เราก็จะมารอลุ้นกันนะคะ
ค่ะเดี๋ยวรอลุ้นตัวเลขกันพระ มรกตนะคะอยู่ทางด้านหน้า ด้านอีกฝั่งพระองค์สีเขียวก็ หน้าก็จะเป็นสีแดงนะคะ ปางด้านบนก็คือชื่อพระสมเด็จองค์ ปฐมบรม จักรพรรดิ ปางจักรพรรดิ ประติมากรรมฝาผนังฝั่ง ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประสูตินะคะ รูปปั้น ช้างใหญ่เมืองสุรินทร์ ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรเนาะมีแม่กับลูก ค่ะทุกท่านเดี๋ยวเราจุดธูปไว้ก็จะไปดูทางด้านของตัวเลข ความปังๆของคลิปนี้ให้ทุกท่านนะคะก็จะนำตัวเลขสวยๆมาฝาก ก็ไปดู ตัวเลขที่อาจารย์โจ้จุดไว้ขอกับไข่วัดเจดีย์นะคะว่าจะเป็นตัวเลขไหนไปชมกันค่ะ เฮ้ยคุณพี่บอกว่าไม่อยากจะพูดเลยตัวเลขสวยนะคะท่านผู้ชม
สวยมากเลย
โอ้โหนี่ค่ะ
อือหือ
ตัวเลขปังๆของ
ไม่ปังตอนนี้เราจะปังตอนไหน
ใช่ไหมคะ
ใช่
ก็เป็นไงคะความรู้สึกเห็นตัวเลขที่ชอบไหมคะ
อือหือแบบหยุดอยู่ตรงนี้เลย
เห็นตัวเลขนี่ก็แบบอยู่ในใจเลยใช่ไหมคะเป็นตัวเลขที่ชอบในใจเลยใช่ไหมคะ
อยู่ในใจเลยใช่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 โอ้โห
คุณพี่ก็
แบบ
เห็นแล้วแบบ
นั่งรอดูเลยนะเนี่ย
<laughs> พอมาชมด้วยกันแล้วแบบ
ขนลุกตั้งแต่เดินเข้ามาแล้ว
ก็สัมผัสได้เลยว่าเดินเข้ามานี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ ใช่ใช่
จะชอบนะคะวัดไหนมีองค์นาคราชนี่สวยเนาะ
สวยจริงๆแล้วแบบนอกบรรยากาศเหมือนกับเขาเรียกว่าท่านน่าจะ อยู่นี่หมายถึงว่า ไม่ไปไหนหมายถึงว่าไม่ใช่สถานที่ที่จะผ่านหมายถึงว่าที่ท่านอยู่อ่ะ
ค่ะ อุ้ยขนลุกเนี่ย พูด ขนลุกเลยนะคะท่านผู้ชม
<laughs>
เพราะว่าเขาเรียกอะไรเหมือนเป็นที่ที่ท่านอยู่แล้วเหมือนท่านก็
ประจำ
แบบอยู่บำเพ็ญเพียรในวัดนี้ด้วยเนาะแล้วก็มีสระน้ำซึ่ง
ใช่ใช่ใช่ ใช่
เหมือนเป็นวังนาคินเนาะ <laughs> ภาษา
ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้น
เราคุยกันก็จะแบบ บรรยากาศดีค่ะโอ้ถ้าใครชื่นชอบองค์นาคราชนี่แนะนำเลยนะคะ ก็ย้ำตัวเลขให้ท่านผู้ชมดูอีกทีนะคะก็ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะของ ตัวเลขสำหรับการจุดธูปเสี่ยงของอาจารย์โจ้ขอพรกับ คุณไข่นะคะ คุณไข่วัดเจดีย์ ก็ถ้าทุกคนที่ได้ตัวเลขไปแล้วปังๆนะคะก็เขาจะมีสิ่งของที่บนไว้ในป้ายเนาะ ก็เนี่ยนะคะ ก็นี่คือการแก้บน ของ ไอ้ไข่วัดเจดีย์นะคะ ก็ถ้าท่านใดที่ได้ตัวเลขไปแล้ว ท่านจะนำไป เสี่ยงโชคและเกิดความปังๆทางด้านไหน ก็ วิธีแก้บนก็คือมีตามนี้นะคะ หากได้โชคแล้วไม่สะดวกแจ้งแอดมินได้ค่ะ จะมาแก้บนให้ <laughs> แต่โอนปัจจัยมาด้วยนะคะแอดมินจะแก้ให้ ก็ ขอให้ปังๆนะคะทุกท่าน สาธุไข่ไข่ ในไข่คุณไข่ปูไข่ขอให้ทุกท่านในด้านของการเที่ยวชมคลิปนี้ของวัดพระใหญ่บัวเช่จังหวัดสุรินทร์ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะสำหรับตัวเลขก็คงจะถูกใจท่านผู้ชมหลายๆท่านก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะปัง
Subscribe ให้กันมาตลอดนะคะก็อยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามและรับชมกันอย่าลืมนะคะกดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปของเราวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย